ครับ สวัสดีครับผม dimond นรกรนะครับผม
อ่าวันนี้นะคะมี stage พิเศษ
ใช่ครับผม
อ่ายังไงคะงาน
ก็จริงๆเป็น stage ที่คุยกันไว้ตั้งนานแล้วครับว่าส่งท้ายปีเป็นแบบว่าเออ dimond แบบว่าอยากส่งท้ายปีให้แบบแฟนคลับทุกคนมานั่งฟังเพลงชิลๆกันอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เป็น dimond on Ground ในวันนี้ครับ
ก็เป็น moment น่ารักนะเออบรรยากาศคือแบบว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีด้วย
ครับ ใช่ครับแบบก็เย็นๆไม่ร้อนจนเกินไปไม่เย็นจนเกินไปครับผมแต่ผมว่าน่าจะเย็นแล้วแหละ
แล้วก็ แล้วก็เราก็เตรียมเพลงมาแบบ
ใช่เตรียม
จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะ
เตรียมมาเยอะครับเตรียมมาเจ็ดเพลงตอนแรกเตรียมตอนแรกเตรียมมาแปดเพลงแต่ว่าร้องไม่ไหวก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นเราต้องมีเราต้องมี guest ละ
อ่า
ก็เลยชวนเติ้ลเฟิร์สมานะครับจริงๆก็จะมี special พิเศษอีกแต่ว่าได้ข่าวว่าเขาแบบหนักอยู่ช่วงนี้ซ้อมหนักซ้อมหนัก
หนักอยู่
หนักหนาสาหัสนึกว่าเตรียมมาห้าสิบเพลงจริง
โหห้าสิบเพลงก็น่าต้องคอนเสิร์ตหนึ่งอะ
ๆอ่
เอ
สองวันสอง
า
อ
วัน
สองวัน
ทำทำไมจีบสองคนนี้มาคะ
อ๋อสองคนนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเนี่ยเคยมีโอกาสได้ร้องเพลงกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบในเนื้อเสียงของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆพี่ๆทีมงานก็ชอบด้วยก็เลย
เออ
request กันก็เลยแบบโอเคโหวตว่าสองคนเนี้ยมาดีกว่า
เพราะครั้งที่แล้วก็คือแบบโอ้โหไม่ธรรมดากันแต่ละคนเสียงแบบ
ครับ ใช่ครับผมก็ดีครับดี
ก็เรียกว่าแบบว่าถือว่าเป็นความพิเศษที่แฟนๆเลย
<laughs> ครับใช่ครับ
ส่งท้ายปี
ใช่
น่าจะมีโอกาสอีก
มีครับผมว่าว่าน่าจะมีอีกครับแต่ว่าอาจจะต้องรอรอเวลาอาจจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้นปีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกเดือนเลยไหมคะ ทุกเดือนเลยดีไหมคะ
ทุกเดือนเลยเหรอครับโอ้โหจริงๆก็ต้องถามทาง
น้องบอกว่าน้องมีคิวงานค่ะคุณพี่
ใช่ต้อง <laughs> ต้องถามทางช่องแล้วนะครับอันนี้
ไม่ว่าออกออกเพลงใหม่ทุกเดือนไปเลยไงแล้วก็มาร้องเพลงใหม่แฟนๆในที่งานนี้
ดีครับยินดีครับยินดี
แต่มีเดียธาดาก็คือโอ้โหเต้นกันทั้งวงการ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยที่ที่ทุกคนก็ก็ดูสนุกแล้วก็ enjoy กันนะครับตอนแรกทำมาก็เขาเรียกไงดีอะอันเนี้ยเป็นผลตอบรับแบบเกินคาดมากๆสำหรับเรา
แต่ คือได้ยินแบบต้องได้ยินตลอดจริงๆเข้า TikTok นี่คือแบบไม่พลาดเลยเออจริงๆมันเป็นเพลงน่ารักมากเลยนะ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
เราอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าแบบมันเกินความคาดหมายคือยังไงอ่ะ
อ๋อหมายหมายถึงว่าตอนตอนเราทำออกมาเราไม่คิดว่าทุกคนที่แบบว่าเป็นแบบศิลปินอย่างเงี้ยครับเขาจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าอ๋อพี่น้องศิลปินแบบบางทีเห็นคนที่เป็นแบบเหมือนเขาเป็นศิลปินของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับเขามาเล่นให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าโอ้โหจริงเหรอเนี่ยคือ
อ่า เออ
ยินดีมากๆนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นเป็นเพลงที่แบบ
เป็นเป็น
ไปทั่วเลย
ใช่ครับก็เป็นเพลงที่เป็นตัวผมมากมากที่สุดแล้วครับที่
เพลงน่ารักด้วย
ใช่ครับ
เพลงใหม่มาได้แล้วมา
เออ
พร้อมแล้วพร้อมฟังแล้ว
ได้ครับ
ยังไงคะ process ถึงไหนแล้วมีไหมยังอะไรยังไงบ้าง
เออ เพลงใหม่เหรอครับ
ที่จะแบบเปิดเผยได้
อืม ก็จริงๆเพลงใหม่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน process อยู่ครับผมก็ในเรื่องของอัลบั้มอย่างเงี้ยครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้ปีหน้าเนี่ยมันมีอรรถรสมากขึ้น
อ่าแสดงว่า
อ่า
ใช่ครับ
คุยไปแล้วเตรียมไว้แล้ว
ใช่ครับก็มีเตรียมไว้แล้วครับ
อ่าหนึ่งมกราฟังเลย
หนึ่งมกราโอ้โฮ
ปล่อยเลย
ผม spoil เยอะไม่ได้ครับผมเพิ่งโดนผมเพิ่งโดนเขาบอกว่าม่อนเนี่ย spoil เยอะเนี่ย spoil เยอะเกินไปละเออ
เออแล้ว
เออเราเราก็หวังอย่างนั้นแหละหวังอย่างนั้นว่าจะมีใครหลุด spoil
พี่ล้วงนะ
เออล้วงเลยครับ
เออ
เราโตขึ้นแบบเยอะมากปีที่ผ่านมานี้เออมันยังไงคะมันผ่านอะไรยังไงมาบ้าง
ครับ ครับ อืมผมว่าผมว่าด้วยความแบบ
ความรับผิดชอบงานด้วยไหม
เออหมายถึงว่า
หมายถึงความรับผิดชอบงานมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับด้วยความที่บอกเลยว่าออกมาเป็นเดี่ยวเนี่ยครับมันเลยต้องจัดการตัวเองแบบมากขึ้นทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่มีแบบพี่ๆมาคอยบอกคอยเตือนแล้วว่าอย่างเงี้ยถูกอย่างเงี้ยผิดเราก็จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นยังไงแล้วในเรื่องของอ่าเรื่องการทำเพลงอย่างเงี้ยครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเบื้องหลังเกือบจะแบบว่าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยในเบื้องหลังของการทำเพลงแล้วก็ต่างอ่าคอนเทนต์ต่างๆของ
อ่า
Diamond อย่างเงี้ยครับเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเรามีในหัวอยู่แล้วเราอยากให้คนน่ะได้เห็นมุมมองที่เป็นม่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับในคอนเทนต์ต่างๆที่เรากำลังจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนั้นเพลงใหม่เราแบบมีส่วนร่วมยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆผมมีมีส่วนร่วมก็เป็นคนคิดคอนเทนต์เพลงเองอะครับแล้วว่าเราอยากมีเพลงแบบไหนเรา
อ่า
เราอยากมีคำไหนที่แบบเข้าไปในเพลงอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแบบแต่งเพลงเองแล้วก็ไป work กับโปรดิวเซอร์หรือเราจะให้โปรดิวเซอร์ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เนี่ยกำลังคิดอยู่แล้วว่าเราเคยแต่งเพลงเองหรือยัง
ใช่ครับเคยเคยแต่งเพลงเองครับปกติเป็นคนชอบแต่งเพลงอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเข้าวงการลาลาลาไซคอนนี่ครับ
อ่าฮะ เองแล้ว ตั้งแต่ตอนอายุสิบสองเลยก่อนเข้าวงการ
ประมาณประมาณอายุสิบสามผมเริ่มแต่งเพลงตั้งแต่อายุ
อ่า
โอ้ผิดไปนิดเดียว
สิบสาม
ใช่เพราะน้องเด็กมากไงตอนที่เราเจอครั้งแรก
เออ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นนะที่ผมแต่งเพลงก็เขาเรียกไงดีอะไม่ได้ไม่ได้ถูกเขาเรียกไงถูก target
อ่า
เด็กมัธยมขนาดนั้นเราแบบมาแบบ
เราโตด้วย
อ่าฮิปฮอปจัดอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นใช่
อ่า เรียกว่าตอนนี้ก็คือแบบรู้แล้วว่าจะต้องเป็นคือไม่ใช่แค่เราเป็นที่ตั้งเนอะหมายถึงว่าเป็น audience ด้วย
ใช่ครับ
เออ
เออซึ่งเพลงใหม่ตอนนี้เขียนเนื้อไปถึงไหนแล้วคะ
เพลงใหม่อะครับโอ้
เนี่ยอยากให้น้องอยากให้น้องโดนตีอยากให้น้องโดนตีให้ได้เลยอ่ะ
พี่ล้วงเยอะมากเลยครับเนี่ย พี่ล้วง เยอะ เยอะมากเลยนะครับผมก็
เออแล้วก็คุยบันเทิง
อยู่ใน process ครับผมนี่
อ๋อ
อ่ะเราพักเรื่องพักเรื่องงานบ้าง
เออโอเค
ครับ
เออเราก็มีเรื่องอยากจะถาม
ครับมีเรื่องอยากจะถามด้วย
ตั้งแต่จากครั้งที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยแต่จากที่เราเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วไงเออยังไงคะพอมันมี
ครับ ครับ
moment ไปเดิน
เดิน
ซื้อของซื้อของอะไรด้วยกันแล้วมันยังมีอะไรต่อเนื่องกันมาอีกบ้างไหม
อ่ะ อ๋อ อ๋อมีอะไรต่อเนื่องอีก พี่ยิ้มเหรอครับเนี่ย
บ้า
<laughs>
ไอ้พวกสาววาย
ก็เออก็
ชาวเน็ตฝากถามเออชาวเน็ตชาวเน็ต
ชาวเน็ตชาวเน็ตฝากถามมา
อ๋อสนิทฝากถามเหรอครับ
พี่ไม่ได้อยากรู้เองเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่หรอกก็เป็นพี่น้องคนสนิทฮะเออก็เวลามีอะไรก็ ชวนน้องไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออเดินเล่น
อ่าคือคือสิ่งที่แปลกใจคือทั้งสองคนน่าจะงานยุ่ง
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็
เอ่อแต่ว่ายังมีเวลา
ยังก็ยังมีเวลา
เออ
ใช่ใช่
เออจัดสรรได้อะไรอย่างงี้
ก็จัดสรรได้นะมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร
อ่า
อ่า
จัดสรรเวลางานที่จะไปด้วยกันได้อยู่
ใช่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างกับแบบเหมือนกับมีน้องพี่น้องในวงการมาสนิทกันอีกอะไร
ครับ ก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับเพราะว่าตอนตอนผมเป็น last one ก็ต้องพูดว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกับใครขนาดนั้น
โอ้โหน่าสงสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือไม่ใช่ผมดูไม่ดีนะฮะแต่ว่า
หมายถึงว่ามีเพื่อนเพื่อนพี่ๆคุยด้วยอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ใช่ครับผมพอเราอยู่ในวงการเนี้ยผมจะอยู่กับตัวเองมากกว่าแต่ว่าเราเราก็แบบว่าแปลกใจเหมือนกันที่เอ้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งแบบว่าเอ้ยรู้ตัวอีกทีเหมือนมีน้องเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
เราก็จะ อ่ารู้สึกดี
ใช่ครับรู้สึกดีรู้สึกเอ็นดูอืม
อ่า แล้วพอได้แบบว่าเหมือนแบบมีกิจกรรมด้วยกันหมายถึงว่าไปเดินซื้อของอะไรอะไรพวกนี้รวมถึงมีเต้นมีอะไรพวกนี้ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ โอ้ก็ในเรื่องของการช้อปปิ้งเงี้ยฮะ
เอาเอามันมีเรื่องอื่นอีกไหมอะพี่ก็ไม่รู้ไง
ไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีมีเรื่องมีเรื่องของการช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็พาน้องไปเพราะว่าเราอะไม่รู้เราไม่รู้จักสยาม
โอ้ไดมอนด์
เราไม่ค่อยเดิน
เฮ้ย
นะ
โอ้ยมือสั่นเหรอครับเออ <laughs> ไม่ผมไม่ค่อยรู้จักผมไม่ค่อยเดินไง
อ๋อใช่ไงพี่พี่สั่นเลยจริงเหรอ
อ่
เออแต่เขาเดิน
อ๋อ
า
บ่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากไปไหนไปเลยเดี๋ยวพี่ตามบอกเงี้ยเออพี่ตาม
เออคอมเมนต์ทางบ้านถามมาว่าจริงเหรอ
จริงอ้าวพูดจริง
เออ
เออจริงแล้วค่ะอันนั้นก็ตั้งแต่วันนั้นที่แบบว่าทำลายแตกแตนไปแล้วอะไรเงี้ยเออมันมีอะไรที่พวกเรายังไม่รู้อีกไหม
ครับ แตกแตนเหรอครับคนแตกแตนกันเหรอ
ว้าเกินไปเห็นไหมนอกจากไม่เดินสยามแล้วยังไม่เช็คฟิกโซเชียลอีก
ฮะ จริงเหรอครับผม
เออนี่กระแสมันยังไม่ตกเลยนะมันยังแบบยังคนยังพูดถึงยังแบบเรียกร้องอยู่เลยนะ
เรียกร้องอะไรกันอืม
เออเอาละเอาละ
เรียกอะไรกันคอมเมนต์มา
เออ
เอออยู่ๆก็อยากอยากถกเสื้อขึ้นมากระทันหันร้อนขึ้นมาทันที
เออครับ
อะไร
ยังไงทำไมเราถึงแบบเราเราดูเขินทุกครั้งเวลาพูดถึง
เปิดทุกครั้งอะครับ แม่ผมว่าผมว่าคือผมอะ <laughs> โอ้ยโทษทีครับผมตอนเด็กๆอ่ะคือเขาเรียกไงดีอะผมไม่เคย anti แอล จี บี ที เลยแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบบว่าเป็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะพูดพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมผมก็เลยแบบนั่นแหละคือมันเลยแบบว่ามันเลยเกิดอาการเขินเวลาพูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ๋อ กับทางเฉพาะ
ใช่
เขาหรือเปล่านี่พี่ไม่ได้พูดเอ่ยชื่อเลยนะพี่
เพลงดีมากเลยครับเพลง
ใช่ไหม
เออ
ใช่เพลงเนี้ยดีมากรักแรกพบนะ
มาเลยบรรยากาศมาพร้อมกับคำถามเลย
เออ
ใช่
เอ้ยพี่ถามว่าอะไรนะคะ
อะไรนะฮะ <laughs> ก็ไม่หรอกผมว่าผมผมเขินว่าเป็นผู้หญิงผมเขินวะนะฮะ
อ่า
เออ
แต่เลโก้ก็น่ารักอุ้ยเธอพูดชื่อ
<laughs> น้องน้องแต่น้องก็น่ารักจริงครับน้องก็น่ารักจริงครับใช่
อ่า
ก็มีคนถามมาในใน story
ว่าว่าถามว่าอะไร
ก็ถามว่าเออน้องเลโก้น่ารักไหมบอก
ถามว่า
อ่า
อย่างนี้
อ่า
ผมก็ผมไม่ได้พูดอะไรผมก็ลงรูปให้ดู
ให้รู้ว่าให้เห็นถึงความนั้น
อ่าให้เป็นคำตอบ
ให้ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรใช่
แล้วถามว่าน่ารักไหมล่ะ
ไม่บอก เออ
เออ ให้ดูจากรูป
นี่คืออะไร
ให้ดูจากรูปเอง
เปะเปะปากบางบนกันอยู่หลังกล้องเอ
อ่ะ
อจริงๆคือเขินแทนเออกัน
เต็มเลยเนี่ย
เออ
ใหญ่เลย
<laughs> ครับผมฮะ
อืม
ครับ
คือ
เอา
คือก็เห็นแล้วแหละว่าโอเคมีแบบว่าเอ่อเต้นเต้นอะไรด้วยกันแล้วแต่คนหลายคนอาจจะเห็นอยากเห็นอะไรมากกว่านั้น
ใช่ครับก็ อ่าก็อาจจะต้องรอดูครับรอดู process ต่อไปนะครับว่าจะมียังไงนะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาก็
นี่ไงให้ความหวังไง
อืมผมไม่ได้ให้ความหวังโอ้โห
อ่า
เพลงต่อไป
เออ ใช่เพลง
เออเพลงต่อไป
อ่าเผื่อเพลงเพลงต่อไปอย่างเงี้ยครับอ่าอาจจะแบบเออ
ก็มีน้อง เออ featuring อะไรไม่รู้ไงพี่
เออ featuring featuring อะไรอย่างงี้นะ
เออ
แต่ดูเข้ากันมากเลยนะเอาจริงๆเราสองคนแบบหมายถึงว่าเวลาเต้นหรือเวลาแบบแบบ
ครับ อาจจะมีโอ้ เหรอครับ
เออแบบมันดูเขาเรียกว่าเป็นมวลของความของความเป็นแบบศิลปิน
เออ อ่า
แล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวผม
ฉันจบสวยนะ
เดี๋ยวเออ <laughs> เดี๋ยวผมแรปผมเป็นแรปเปอร์ให้นะให้น้องน้องเขาเต้นนะ
ก็คือ
เออ
อ่ะอันนี้ spoil แล้ว
ฮะเออไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้
เออต้องมีละต้องมีละเพลงหน้า
เออ
เธอรู้ไหมว่ามีมเขาว่าไม่รู้ไม่รู้ของเธอเนี่ยมันถูกตัดไปเยอะนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ซิงเกิลหน้า
จริงเหรอครับไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วอ่ะเออ
ครับ
อ่ะรอลุ้นรอลุ้นอ่ะ
ครับรอลุ้นได้ครับ
อ่านอกนอกจาก
คริสต์มาสปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับ
ครับ โหจริงๆอันนี้ก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ
อ่ามีงานหรือว่าเตรียมทำอะไรหรือว่า
ผมว่าคือผมมันไม่ค่อยชอบไปเที่ยวตอนเทศกาลเพราะว่าคนมันเยอะคนแบบเหมือนกับว่าพอคนมันเยอะแล้วแบบเราจะต้องไปแย่งกับเขาอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวก่อนเทศกาล <laughs> แล้วค่อย
อ๋อเที่ยวก่อน
เทศกาลแล้วเราก็แบบว่าค่อยพักอะไรเงี้ยเผื่อแบบมีงานรับงานอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าเขาดาวน์ปีใหม่ก็อาจจะรอลุ้นก่อน
ใช่ครับเขาดาวน์ปีใหม่แต่จริงๆอยากมีมากๆเลยนะครับเขาดาวน์ปีใหม่ครับติดต่อได้นะครับ
เอ
เ
เออ
อ
ออพี่พี่ม่อนนอกจากงานเพลงแล้วงานแสดงของเรา
งานแสดงใช่ไหมครับก็จริงๆงานแสดงตอนนี้ก็มีมี cast อยู่อยู่พอสมควรครับก็ปีหน้าครับก็น่าจะน่าจะมีมาให้เห็นกันบ้างบางบางบางครั้งบางทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละผมก็ยัง cast อยู่ใช่
แต่จริงๆหลายคนติดอกติดใจการแสดงของคุณเหมือนกันนะ
ครับอืมแบบอ๋อติดใจเหรอครับ
เออ ติดอกติดใจการแสดง
อ๋อโอ้ยขอบ
ที่ผ่านมา
ขอบคุณมากเลยครับก็ถ้าถ้ามีโอกาสเข้ามาผมก็อยากแสดงอยู่เหมือนกันครับผมเพื่ออยากให้ทุกคนแบบหายคิดถึงกันในในด้านของการแสดง
ยังไงดีอยากจะเป็นบทบทบาทไหนดีอะไรเงี้ยเพราะครั้งที่แล้วว่า
เล่นเป็น แอล จี บี ที ก็ได้ <chuckles> แอลจี
นี่ เล่นได้ทุกบทแต่ว่าบทที่เราอยากจะเล่น
ใช่ใช่ครับบทบทที่ผมอยากจะเล่นเหรอครับก็อยากเล่นบทแบบว่าที่ท้าทายกับตัวเองมากๆอย่างเงี้ยครับอืมอย่างเช่นแบบพระเอกหนังบู๊อะไรเงี้ยเออ
เออหรือว่า
something something แบบกระโดดภูเขามาขับมอไซค์
เออหรือว่าอาช่วงอาชีพไหนที่เราอยากสวมบทบาทนั้นไหม
เออ อืมอาชีพไหนล่ะครับ
เออแบบคุณหมอทนายอะไรอย่างนี้ไหม
อืมผมว่าผมอยากเล่นแบบ เกี่ยวกับแบบว่าภารโรง
เออ
พี่บอก หุ่นกับหน้าเราเนี่ยนะ
ครับ
เออไม่ธรรมดา
ก็เป็นก็เป็นแบบ
เป็นพระเอกที่แบบ
อ๋อพะลง
ใช
ซ่อนลูก
พะลง่หล่อบอกต่อด้วย
เออ
เอออารมณ์เราบอกต่อด้วยหรือว่าเป็นแบบว่านักเรียนหัวโจกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงๆแล้ว เออ
จริงจริงๆเหมือนแบบว่าด้วยความที่เราอายุน้อยเออ
ครับ <chuckles>
บางทีเราก็อาจจะได้รับแต่เราโตโตเราจะได้รับ่บทที่ไกลตัวอะไรเงี้ยเราเคยอยากจะลองมาเล่นบทที่แบบว่าใกล้ๆตัวมั้งไหม
ใช อืม อ๋อแบบว่าเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออเป็นนักเรียนแบบ
อืม
หัวหน้าแก๊ง
อุ้ย
นักเรียน
ก็ได้นะครับผมเป็นลูกน้องเขาก็ได้ครับเล่นได้หมดนะฮะ
อ่า
เออ
<chuckles>
มีมีมีนอกจากงานเพลงงานแสดงแล้วงานในวงการบันเทิงอันไหนที่เรายังอยากแบบอยากก้าวไปทำบ้างไหมคะ
อ๋อก็น่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านเบื้องหลังแหละครับ
อืม
เบื้องหลังที่ผมก็กำลังศึกษาอยู่ช่วงนี้ว่าแบบเราอยากจะทำให้มันมากขึ้นเกี่ยวกับรายละเอียดของงานเบื้องหลังอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น process การทำเพลงหรือว่าทางด้านของการบันเทิงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็โฟกัสไปทางด้านของ produce
อืม
โปรดิวเซอร์เพลงมากกว่าครับ
อ่าแต่ว่ายังไงยังไงก็ตามนะที่ชอบเดมอนบน
อืม
stage มากห้ามต้องมีให้บ่อย
เออ ใช่ขอโอ้โฮขอบคุณมากเลยครับก็จริงๆผมก็ชอบเหมือนกันชอบชอบเห็นตัวเองอยู่บน stage เยอะๆเหมือนกันนะครับแล้วผมก็คิดว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับของผมน่าน่าจะชอบเหมือนกันค่รับ
ๆใช ใช่
ใช่
อ่า
โอเคเนาะเออฝากถึงแฟน
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยไหมฝากถึงแฟนคลับ
ครับก็จริงๆอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับอยากขอบคุณมาตลอดเลยนะครับวันนี้ด้วยนะครับเป็นวันที่พิเศษมากๆที่ทุกคนได้แบบเหมือนกับว่าได้มา
หน่อย
enjoy กันในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ อยู่กันมาทุกๆปีนะครับผมก็อยากให้เป็นแบบนี้ทุกๆปีไปเลยครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ